ท่านผู้ชมคะทุกร้อนของพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเข้ามาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้นะอาจจะเป็นทุกข์ร้อนของท่านไม่รับความเป็นธรรมคนเดียวหรือว่าเป็นหมู่คณะเหมือนกับพี่ๆไรเดอร์เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะมีในส่วนของทุกข์ร้อนของผู้ที่ประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะแล้วก็เป็นบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างกับหน่วยงานภาครัฐนะแล้วก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการถูกปรับเนื่องจากช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาไม่สามารถทำงานส่งมอบตามระยะเวลาที่กำหนดได้นะแต่ว่าในการถูกปรับเนี่ยนะมูลค่าโอ้โหสูงมากนะฮะพันล้านบาทได้นะจากกลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยประมาณ หกสิบ บริษัทด้วยกัน แต่ว่าในความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลก็มีมาตรการออกมาเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิดแต่ว่ามาตรการนั้นพี่ๆก็บอกผมยังไม่ได้รับสักทีนะคะยังไม่ได้เป็นรูปธรรมสักทีนะฮะตัวแทนของผู้รับเหมาเหล่านั้นค่ะคุณมนัสเยี่ยมผาค่ะผู้ประกอบการบริษัทเพียงพอพบที่นนทบุรีเป็นตัวแทนมาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะพี่มนัสค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็มีตัวแทนพี่ๆผู้รับเหมาท่านอื่นด้วยนะฮะสวัสดีค่ะนะคะถามทางพี่มนัสประมาณหกสิบบริษัทนี่ค่าปรับพันล้านเลยเหรอคะ
ครับสวัสดีครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
โอ้โหเยอะมากนะท่านวิเชียรนะคะแล้วก็ในค่าปรับตรงนี้เนี่ยที่พวกเรารวมตัวกันเห็นบอกว่าไปร้องเรียนหลายหน่วยงานด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเรา
ใช่ครับ
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆมันมีมาตรการออกมาประมาณวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อือฮึ
เขาเรียกวหกเก้าสามท้ายนะวหกเก้าสาม
ค่ะ
มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนามันมีสอง
อืม
สองส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกได้คืน
อ่า
อ่ามันคือคือถ้ามันไม่ได้คืนทั้งหมดเนี่ยมันก็คงจะจบแต่มันมีส่วนแรกได้คืนส่วนที่สองไม่ได้คืน
ต้องถามว่าส่วนที่สองที่ไม่ได้คืนก็คือพวกพี่
คือพวกเรา ใช่ครับ
แล้วที่ไม่ได้คืนเพราะอะไรคะ
คือมติออกมาวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
เราส่งงานไปแล้วก่อนวันที่หกสิงหา แล้วโดนค่าปรับไปแล้วเขาบอกว่ามันหมดนิติสัมพันธ์
อ๋อ แล้วพอเขาบอกมันหมดนิติสัมพันธ์พวกเราพยายาม
เราไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังไปร้องเรียนว่าทำไมมันสองมาตรฐาน
ยื่นเรื่อง อ๋อ
เขาก็มีหนังสือออกมาให้พวกเราวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หนังสือราชการเลยเหรอคะ
หนังสือราชการเลย
ตาครุฑเลยเหรอคะ
ใช่ให้ให้คืนค่าปรับ
อ๋อ
ที่โดนปรับไปแล้วทั้งหมด
ใครลงนามคะ
สำนักงานปลัดปลัดกระทรวงการคลัง
อ๋อ อ๋อเหรอคะอ๋อ
เนี่ย พอมีหนังสือนะปลัดกระทรวงนี่
แล้วเราได้มีการดำเนินการคืนไหมคะ
คือเราไปที่กรมบัญชีกลางนะเขาบอกให้กรมบัญชีกลางเป็นคนเพิ่มแก้ไขมติ ที่ออกมาหก หกเก้าสามเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้แก้ไข
อือฮึ
แล้วส่งเรื่องให้สำนักงานที่การเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อที่นำเข้าครม.เพื่อจะคืนค่าปรับให้พวกเรา
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันใช้เวลานานมากนะตั้งแต่ปีหกสิบสี่ไป เข้าเข้าไปที่สำนักงานที่การเลขาธิการรัฐมนตรีเนี่ยวันที่หกธันวาคมหกสิบหกมันใช้
สองปีโดยประมาณ
ใช่ สองปีโดยประมาณ
อ้าวก็เข้าไปแล้วผลออกมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือไปถึงสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ขอเขาก็เวียนเวียนนะหนังสือขอความเห็นชอบทุกหน่วยงานทุกหน่วยงานยืนยันว่าให้คืนค่าปรับ
อืม ทุกหน่วยงานยืนยันว่าให้คืนค่าปรับ
ทุกหน่วย ให้คืนค่าปรับ
อ๋อ
เราก็เดือนมกราหกสิบหก
ค่ะ
หกสิบเจ็ด สรค
ต้นปีเนี่ยนะคะ
ใช่ต้นปีนี้สรคก็คือสำนักงานเลขาธิการเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ทำหนังสือถึง คณะรัฐมนตรีเพื่อจะเข้าครม.
อือฮึ
แต่ไม่นำเข้าส่งกลับมาสรค เราก็ถามว่าทำไมไม่ไม่นำเข้าครม.
อาเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ?
เราถามไม่มีคำตอบนะไม่มีคำตอบให้เรานะทำไมคุณไม่นำเรื่องเข้าครม.
เราทำหนังสือถามเป็นกิจจลักษณะเลยนะ
มันติด ใช่สุดท้าย
หนังสือทวงถามนะคะอืม
สุดท้าย เรา เราคำเพิ่งคำถูกนะส่งหนังสือถึงกรรมการการเงินการคลังสภาผู้แทนราษฎร
อ๋อ
เขาถามเลยว่าถามกรมบัญชีกลางเรื่องไปถึงไหนถามสรคเรื่องไปถึงไหนคุณ
แล้วได้คำตอบไหมคะ?
ได้คำตอบ
อะ ไหนอยากรู้คำตอบมากเลย ผู้รับเหมาถามไม่มีคำตอบ แล้วกรรมาธิการถามได้คำตอบว่า
ได้คำตอบว่าช่วงนั้นมันมีการเปลี่ยนนายกเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทำให้เวลามันช้าเราไม่สามารถ จะนำเรื่องเข้า ได้ทันเวลาซึ่งมันเป็นคำตอบที่เฮ้ย เมื่อไหร่ล่ะนะนี่คุณเปลี่ยนเรื่อยมากคือคุณเปลี่ยนบ่อยมากนะปีนึงคุณเปลี่ยนนายกสองครั้งอะ
อ๋อ
แล้วไอ้คนนายกคนที่สี่ที่ห้าเราต้องรอขนาดนั้นไหมเราถามเราอยากได้คำตอบ
แล้ว แล้วแน่นอนคำถามเนี่ย กรรมาธิการก็ต้องถามด้วย
เขาถามกรมบัญชีกลางนะถามสำนักงานเล็ก
แล้ว แล้วหน่วยงานรัฐตอบยังไงบ้าง?
ตอบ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 มาให้ผมนะตอบตอบค่อนข้างชัดเจนนะ
ค่ะ ว่า
ว่าเรื่องนี้ มันมีการเปลี่ยนตัวนายกเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นจะต้องส่งเรื่องมาให้ ท่านเหล่านี้ยืนยัน
ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอาละท่านวิเชียรคะ โอ้โห ในกรณีนี้ท่านอยากแนะนำยังไงบ้างคะ
สอบถามนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ว่ามีสองรอบอะนะฮะ
ค่ะ
รอบแรก ส่งงานก่อนหกสิงหาหกสี่
ใช่ครับ ครับ
อันนั้นอ่ะ เราเสียค่าปรับไปแล้ว
เสียไปแล้วครับ
นะเสียไปแล้วนะฮะส่งงานไปแล้ว
ครับผม
แต่หลังจากนั้นมีคำสั่งหรือมีมติออกมาว่าให้คืนค่าปรับหรือไม่ต้องเสียค่าปรับ
มีครับ
อืม
คือให้คืนค่าปรับเราไปขั้นตอนแรกตั้งแต่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะ
ครับ
ลงนามว่าให้คืนค่าปรับ
อ่ะ ให้คืนค่าปรับกับท่านวิเชียร
ให้ให้คืนค่าปรับ
เอาละ
อืม
เมื่อ ผู้มีอำนาจนะลงนามในคำสั่งให้คืนค่าปรับ
ค่ะ
นะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำสั่งตรงนั้นถือว่าเป็นคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมาย
อือฮึ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หลักเป็นเช่นนั้น
ใช่ครับ
นะฮะแต่ประเด็นปัญหาไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
กระบวนการวิธีการในการที่จะจ่ายเงินคืนกับผู้รับเหมาทั้งหกสิบรายเนี่ย
ค่ะ
มันติดขัดตรงไหนอย่างไรหรือ มีประเด็นอื่นตามมาหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าถ้าดูเอกสารดูจากที่ท่านพูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันเข้าเกณฑ์ว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยต้องรับผิดชอบ
อืม
นะต้องจ่ายเงิน
ค่ะ
นะนั่นนั่นคือหลักการ
ใช่ครับ ครับผม
นะนั่นคือหลักการ
ค่ะ ถ้าหลักการเป็นเช่นนั้น แล้ววิธีการดำเนินการต่อ อ่ะ แนะนำหน่อยค่ะท่านวิเชียร
มันมีสองวิธีนะวิธีแรก
หนึ่งค่ะ
ใช้วิธีเจรจา นะเพื่อหาข้อยุติ
เจรจากับใครตอนนี้พี่ๆเขาควรไปเจรจากับกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางคะท่าน
กับหน่วยงาน กับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงการคลังนะครับนะ
อ๋อ
ท่านที่ออกหนังสือมาเนี่ยฮะ
ค่ะ
ทางเราได้ไปเจรจาหรือยัง
เกษียณแล้วไหมคะ
เราเราเจรจาหลายรอบมากนะ
อืม ค่ะ
เขาพร้อมที่จะจ่ายเขาพร้อมที่จะจ่ายนะแต่ว่ามันติดที่ฝ่ายการเมืองทำไมไม่นำเรื่องนี้เข้าครม.
คำตอบคืออะไรคำตอบคืออะไร อ่า
ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางนะสรค
ครับ
พร้อมที่จะจ่ายนะเขายืนยันว่าพร้อมที่จะจ่าย
แล้วอย่างนี้จะให้ไปคุยกับใครครับท่านนายกวิเชียรครับ
นายก นายกเลยดีไหม
ต้องคุยกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะอาจจะต้องถึงรัฐมนตรี
อืม
นะที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ อ่าอ่า
อืม
ได้คุยหรือยัง
ใช่ใช่ คือเราเข้าไม่ถึงหรอกนะบอกตรงๆนะเราเราเข้าไม่ถึงแน่นอน
ครับ
จริงๆเนี่ย เราก็อยากจะคุยนะแต่เมื่อวันเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยเราไปยื่นยื่นเรื่องที่ศูนย์ร้องเรียนทำเนียบรัฐบาลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็ได้เจอ ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะเขาบอกว่าตุลานี้เรื่องของพี่เนี่ยจะต้องเข้าครม.
อืม
เมื่อวานนี้เราสอบถามไปที่สรคนะเขาบอกวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเรื่องนี้จะต้องเข้าครม.
เราไปตามดูวันที่ยี่สิบสอง
ซึ่ง เราถามเราตาม
อ่า
ใช่แต่เราเนี่ยเราเริ่มไม่มั่นใจเพราะมกราเนี่ยคุณก็
ตุลาคม
จะนำเรื่องนี้เข้าครม.
งั้นขอสองสองส่วนถ้าได้เข้าครม.ก็ไปต่อแต่ถ้าไม่ได้เข้าครม.ท่านนายกวิเชียรแนะนำยังไงดีคะ
ไปต่อไปต่อ
ก็ยินดีนะฮะสภาทนายความยินดีที่จะเป็นตัวกลางนะในการที่จะ
ครับพี่
หนึ่งช่วยเจรจา
ค่ะ
นะฮะเพื่อทำหนังสือถึงผู้ที่มีอำนาจนะสูงสุดในการที่จะบริหารการจัดการนะแล้วก็
แสดงว่า อือฮึ
อาจจะต้องนัดนะพบปะพูดคุยประชุมกัน
อือฮึ
นะเพื่อหาทางในการที่จะช่วยแก้ปัญหานั้นทางหนึ่งทางสุดท้ายจริงๆนะสมมติว่าทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งสงบนะไม่มีการขยับอะไรเลย
อือฮึ ค่ะ
ก็สุดแล้วแต่ทาง ผู้รับเหมาเนี่ยจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างไรนั่นเป็นทางเลือกสุดท้ายนะ
อืม หมายถึงฟ้องศาลเลยเหรอคะท่าน
ก็คงต้องไปถึงขั้นนั้นนะฮะ
อืมงั้นพี่ๆเหล่านี้ก็น่าจะต้องทำจดหมายแล้วก็เอ่อเรียนไปยังทางสภาทนายความขอความอนุเคราะห์ให้ช่วยดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับปัญหาเรื่องนี้ดีไหมคะจะได้เป็นกิจจลักษณะเป็นต้นเรื่องนะพี่พี่มิมนัส
ด้วยความยินดีเลยครับนะ ถ้า ถ้าท่านทำหนังสือมาถึงทางสภาทนายความ
ค่ะ
ทางสภาทนายความก็จะดำเนินการดูข้อเท็จจริงในเอกสารที่ท่านนำมาแล้วก็ทางสภาทนายความจะทำหนังสือถึงคนที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ อ่า
ว่าช่วยติดตามหรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้กับคนที่รับความเดือดร้อนด้วยอันนั้นเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะก็ทำหลายๆทางพร้อมกัน
ครับผมครับผม
นะหนึ่ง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 ก็ว่าไปเผื่อยี่สิบสองตุลาเป็นไปตามแผนก็ดีนะแต่ไม่ต้องรอยี่สิบสองตุลาแล้วค่อยทำหนังสือถึงสภาทนายความนะ
ครับ เอาทำได้เลยเนาะ
<laughs> ก็ทำเผื่อไปหนังสือสภาทนายความยกเลิกได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ถอนฟ้องคดีอาญานี่นาใช่ไหมคะถ้าเรื่องสำเร็จด้วยดีก็ก็ขอได้นะ
ครับ
พี่ๆอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะพี่ๆ บริษัทรับเหมาก่อสร้างได้ยินแนวทางที่ท่านนายกสภาทนายความแนะนำแล้วอะค่ะ
คืออยากให้ผ่านเอ่อครมฮะยี่สิบสองเพราะหนักมากแล้ว ตอนนี้ผู้รับเหมาทุกรายหนักถึงหนักที่สุดแล้วฮะ
อืม
ก็บอกว่าบางรายถึงกับต้องหยุดนะไปต่อไม่ได้
เลิกกิจการหยุดกิจการ
คือ โดนแบล็คลิสต์ด้วยเนาะ คือมันมีเงินที่จะต้องใช้แต่เงินส่วนนี้มันไม่มาเนี่ย หลายสิบรายที่จะต้องถูกขึ้นแบล็คลิสต์จากหน่วยงานราชการไม่สามารถประมูลงานได้
อ๋อ เพราะบางทีเราก็ไม่สามารถทำงานต่อได้ก็กลายเป็นผู้ละทิ้งงานไปโดยปริยาย
ใช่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 
อ๋อพอนึกภาพออกเลยอะนะคะ
ใช่ จริงๆเนี่ยกรมบัญชีกลางบอกพวกเราว่า ภายในปีหกห้าพี่ต้องได้เงินก้อนนี้ไอ้เราก็หวังเนาะเราก็ประมูลงานต่อเฮ้ยแต่มันไม่มาล่ะ
อืมอืม
มันไม่มาเหมือนกับถูกเหมือนเราถูกหลอกกันนะเหมือนเราก็ถูกหลอกเฮ้ยเฮ้ย คุณไปเหอะนะเราเราเรา
ค่ะ
เหมือนกับ หลอกพวกเรานะ
เข้าใจเห็นใจนะแต่ว่าทั้งนี้เข้าใจเห็นใจไม่พอนะเราคงต้องเดินหน้าต่อไปไม่ใช่เห็นใจแล้วก็ตามไปด้วยทำใจนะฮะงานนี้ทำใจไม่ได้นะต้องทำเงินมาคืน
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเรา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 อยากได้เนาะเราเดือดร้อน
นะ คือต้องบอกเลยว่าถ้าพี่ๆได้รับความเป็นธรรมในเมื่อมีมีมติออกมาอย่างนี้แล้วนะ
ครับ
ได้รับความเป็นธรรมได้เงินคืนก็จะไปเดินหน้า
ใช่ครับใช่ครับ
ธุรกิจนะแล้วก็ลูกจ้างที่อยู่ในบริษัทพี่ๆคิดว่าโอ้โห ก็คงไม่ใช่น้อย
ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย
นะก็ถือว่าช่วยด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกทางหนึ่งนะเกี่ยวกับการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะฮะ
ถูกต้อง นะฮะเพราะว่าแน่นอนผู้รับเหมาต้องการเงินในการที่ไปบริหารจัดการในโครงการอื่น
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าเงินก้อนนี้เขาไม่ได้มามันก็หยุดนิ่งหยุดทำให้มีปัญหาหลายอย่างตามมาทั้งครอบครัวทั้งคนงานที่มีอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
อืมช่วยกันนะเดี๋ยวเราก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เท่าที่ผมทราบมาแล้วคุยมาเลยนะเท่าที่ติดต่อกันอยู่นี่นะ สู้มานานเป็นหลายปีนั่นหนึ่งละสองปรากฏว่ากรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ก็ผ่านไปแล้วว่ามีเงินแล้วและอนุมัติแล้วและส่งมาที่
ก็อย่างที่ท่านมนัสเล่าให้ฟัง
ทำเนียบแล้ว แล้วปรากฏ
ไม่เป็นไร
ครับแล้วแล้วปรากฏว่า เดี๋ยวจะเอาเข้าไม่ไม่เอาเข้าแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลก็เลยไปไปยื่นกันครั้งล่าสุดเมื่อวันก่อนนี่เอง
เป็น งั้นเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้า
ค่ะ
ครับผม
วันที่ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ตุลาคมด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มนัสและก็พี่ๆทุกท่านที่เป็นตัวแทนเพื่อนๆมาในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะวันนี้ทุกร้อนเป็นหมู่คณะกันเลยนะฮะ <laughs> ช่วงหน้านะมาช่วยเหลือประชาชนกันต่อนะเพื่อให้ได้รับความสุขความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นกรมที่ดินมีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมสักครู่ค่ะ หาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ